สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมานิยายเรื่องแค่ของกินเล่นเป็นงานเขียนของทัศนียาวลีนิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเหมียวและวสินซึ่งเป็นตัวละครที่ต่อเนื่องมาจากนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้นท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านฉบับเต็มได้ที่ทันวลัย ดอทคอม ส้มฉุนได้แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะเชิญติดตามรับฟังค่ะนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่นตอนที่สิบแปดผ่านไปหนึ่งเดือนวสินเอาแต่จ้องเปลวตั้งแต่เปลวถูกคนมารุมข่มเหงถึงจะช่วยไว้ได้ทันแต่เปลวก็เสียลูกไปอยู่ดียอมรับว่าเป็นห่วงความรู้สึกของเธอเปลวไม่เหลือใครในชีวิตของเปลวมีแค่แม่คณะกับชุมพลยิ่งเธอมาเสียใจเพราะชุมพลแบบนี้เขากลัวว่าเปลวจะคิดสั้นดาวกับเดือนคณะแอบกินกันว่าเหมียวกัดปากตัวเองจนเจ็บอยากจะพูดให้คนตรงหน้าทั้งสองคนเจ็บอย่างที่เธอเคยเจ็บสงสารพลนะที่ต้องมาเสียใจเพราะผู้หญิงแบบนี้แพรวเอ่ยออกมาทั้งๆที่ในใจแสนจะดีใจที่เปลวเลิกกับชุมพลเพราะเธอเองแอบรักชุมพลมานานแล้วสัมซอนเหมียวโพกออกไปทันทีใจตอนนี้ยอมรับว่าเกลียดเปลวมากเกลียดที่เธอพูดกลับกรอกเกลียดที่เธอพูดไม่มีสัจจะอีกไม่นานก็เรียนจบแล้วเธอจะหายไปจากที่นี่และลืมเรื่องราวเจ็บปวดให้หมดไปทำไงได้ล่ะคนมันกินไม่เลือกแพรวพูดพร้อมกับเบ้ปากไม่คิดว่าอะไรมันจะง่ายได้ขนาดนี้ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเปลวเป็นเพื่อนสนิทของพวกแกไม่ใช่หรอวสินเอ่ยออกมาด้วยความโมโหเขาเป็นห่วงความรู้สึกของเปลวมากกว่าเสียทั้งลูกทั้งถูกทำร้ายใจของเธอคงบอบช้ำมากก็แค่เคยเป็นตอนนี้ไม่เป็นแล้วฉันเลิกเป็นเพื่อนกับมันถาวรไม่มีเพื่อนสัมสอนแบบมันแกด้วยไอ้วสินแพรวเอ่ยออกมาทันทีเห็นเปลวเป็นแบบนี้โคตรสะใจจริงๆกินของเหลืออย่าโชว์เหนือกว่าเหมียวเบ้ปากใส่ทันทีไม่รู้ว่าทำไมถึงเกลียดคนตรงหน้าได้ขนาดนี้อยากทำให้รู้สึกเจ็บบ้างต่างคนต่างอยู่มันจะตายไหมวสินพูดออกมาอย่างเกรี้ยวกราดเป็นห่วงเปลวมากกว่าเพราะกลัวว่าเปลวจะคิดมากแม้ในใจยอมรับว่าเป็นห่วงเหมียวเหมือนกันตอนนี้เขาสับสนไปหมดไอ้วสินแพรวกรีดร้องออกมาอย่างไม่พอใจเธอเกลียดเขาที่สุดแกจะทำไมก็เหมาะกันดีเหมียวพูดออกมาอย่างเจ็บใจ กับเปลวเขาดูอ่อนโยนตลอดไม่ว่าเปลวจะพูดหรือทำอะไรเขาจะดูแลอย่างดีอยู่เสมอแล้วจะทำไมวศินตวาดเหมียวเสียงดังยอมรับว่าเขาเป็นห่วงเธอที่หายไปเป็นเดือนและเขาก็ไม่ได้ตามหาเธออีกเลยพอหลังจากนั้นไม่นานเปลวก็ถูกรุมข่มเหงเขาเป็นห่วงความรู้สึกของเปลวมากตอนนี้พอเถอะวศินเขาจะพูดอะไรก็ช่างของเขาเถอะเราไปกินข้าวกัน เปลวรีบปรามก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายมากกว่านี้วศินไม่เคยกลัวใครที่เขาเป็นแบบนี้เพราะเขาห่วงความรู้สึกของเธอมากกว่าวศินกับเปลวเดินออกไปแล้วเหมียวได้แต่มองทั้งสองคนด้วยความเสียใจด่าเขาแล้วใช่ว่าจะสะใจมันยิ่งกลับทำให้ทุกข์ใจกว่าเดิมหลังเลิกเรียนเหมียวยืนอยู่หน้าตึกพร้อมกับมองนาฬิกาที่ข้อมือตอนนี้เธอกำลังรอคอยกวินมารับเพราะเธอเพิ่งมาเรียนวันแรกกวินขอมารับมาส่งเธอด้วยตัวเองหลังจากที่เธอหายไปทำใจหนึ่งเดือนตอนนั้นเคยได้ข่าวว่าเปลวเข้าโรงพยาบาลแต่เธอไม่พร้อมที่จะไปเยี่ยมจริงๆเพราะความโกรธความเกลียดที่มีในหัวใจของเธอข้อมือของเหมียวถูกจับเอาไว้อย่างแน่นเธอหันไปมองเจ้าของมือนั้นทันทีวศินเธอพึมพำออกมาอย่างแผ่วเบาตอนอยู่กับเปลวเขาขึ้นเสียงใส่เธอทุกอย่างตอนนี้เขามาหาเธอเขาต้องการอะไรอีกจะไปส่งเขาพูดพร้อมกับดึงแขนให้เดินตามแต่เหมียวพยายามฝืนรั้งตัวเองเอาไว้ปล่อยนะเหมียวพยายามแกะมือของเขาออกแต่เหมือนยิ่งเพิ่มแรงบีบให้เธอเจ็บมากกว่าเดิมก็บอกแล้วไงว่าจะไปส่งวศินพูดเสียงเข้มเหมียวพยายามสะบัดข้อมือออกแต่ก็ไม่ได้ผลเลิกวุ่นวายกับเหมียวสักทีเธอพูดเสียงสั่นเครือเขาหายไปเป็นเดือนเธอเริ่มจะทำใจได้แล้วเขากลับมาทำไมอีกมาทำให้เธอเจ็บอีกใช่ไหมแค่เธออยากให้เปลวกับวศินเจ็บบ้างถึงได้พูดหยาบคายออกไปแบบนั้นแต่เปล่าเลยคนที่เจ็บมันคือตัวเธอเองมากกว่าทำไมจะวุ่นวายไม่ได้ในเมื่อเธอเป็นของฉันเขาตะคอกใส่หน้าเธอแรงๆทำไมเขาถึงปล่อยเธอไปไม่ได้เขาเองก็ไม่เข้าใจความรู้สึกตัวเองเหมือนกันมันหวงไปหมดไม่อยากให้ใครอยู่ใกล้เธอเกิดอะไรขึ้นกับวศินที่เคยด่าว่าเหมียวสารพัดเหมียวเค้นหัวเราะออกมาเบาๆคนที่เขาสมควรวิ่งตามก็คือเปลวกนกเพราะติดตามเปลวตลอดตั้งแต่เปลวเลิกกับชุมพลวศินเงียบเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเขามีความรู้สึกหวงไม่อยากให้ใครยุ่งกับเธอเพราะเธอคือของของเขาเจอกันครั้งแรกยอมรับว่าเกลียดแสนเกลียดเขาเกลียดผู้หญิงที่วิ่งเข้าหาผู้ชายเพราะเขามั่นคงกับเปลวแต่เหมือนทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วเขาเกิดความรู้สึกหวงและเหมียวคือผู้หญิงคนแรกที่ทำให้เขาหวั่นไหว กวินบีบแตรรถรัวๆเมื่อเห็นเหมียวกับวสินบาดแผลในใจของเธอเริ่มหายแล้วหลังจากที่ไม่เจอกันเป็นเดือนแต่เหมือนจะแย่ลงเมื่อเธอกลับมาเรียนอีกครั้งเขารีบลงมาจากรถแล้วตรงไปหาเธอเลยเขาแกะมือที่จับแขนเหมียวออกแล้วดึงเธอมาไว้ข้างหลังพร้อมกับมองหน้าวสินด้วยความไม่พอใจเขาจะไม่ยอมให้คนที่เขารักเจ็บอีกแล้วแกเสือกอะไรเรื่องของผัวเมียวสินตวาดพร้อมกับมองหน้ากวินอย่างโกรธแค้นเขาง้างหมัดฟาดไปที่หน้าของกวินทันทีโอ๊ยกวินล้มลงกับพื้นทันทีเหมียวรีบไปประคองพร้อมกับจับที่มุมปากของกวินเลือดออกมาที่มุมปากเหมียวรีบเช็ดให้ทันทีก่อนที่จะแวดใส่วสินนายเป็นบ้าอะไรเลิกบ้าสักทีได้ไหมเหมียวตวาดวสินเสียงดังพร้อมกัดผลักที่อกแกร่งของเขาแรงๆเลิกยุ่งกับฉันสักทีเธอหันมาพยุงกวินลุกขึ้นพร้อมกับเดินไปที่รถวสินได้แต่มองตามร่างบางด้วยความโมโหอยากจะคว้าตัวมากอดเหมือนเดิมแต่เหมือนจะทำไม่ได้เลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับหัวใจดวงน้อยของเขาที่อยากจะรั้งเธอให้อยู่กับเขาตลอดไป เมียวเขาร้องเรียกเธอทันทีเธอหันกลับมามองเขาวสินเดินเข้าไปหาเธอมีอะไรเมียวพูดเสียงราบเรียบพยายามปรับเสียงตัวเองไม่ให้สั่นเครือเธอยังรักเขาเต็มหัวใจแต่สิ่งที่เขาทำกับเธอมันร้ายแรงมากเช่นกันดูอ้วนขึ้นนะไอ้ชายชู้คงเลี้ยงดูเธอดีสินะวสินพูดเหน็บเธอพร้อมกับเดินออกมาสุดท้ายเขาก็พ่นคำพูดร้ายๆให้เธอต้องเจ็บปวดหัวใจอีกครั้งจบตอนที่สิบแปดเรามาต่อตอนที่สิบเก้ากันเลยนะคะในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่นผ่านไปสามสัปดาห์ทุกอย่างเริ่มวุ่นวายขึ้นเมื่อเปลวไล่ตามแก้แค้นชุมพลเหมียวเองก็ไม่ค่อยจะใส่ใจนักเพราะเธอเลือกที่จะอยู่แบบเงียบๆไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเธออยากจะสร้างอนาคตตัวเองให้ดีเรียนจบเธอจะไปอยู่กับพ่อที่อังกฤษเลยเสียงทุบประตูดังรัวๆเธอลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินไปเปิดประตูน่าจะเป็นกระวินเพราะเขาอยู่ห้องติดกับเธอไปมาหาสู่เธอตลอดเธอเปิดประตูแต่ชายตรงหน้าไม่ใช่กวินแต่เป็นวสินเธอจะปิดประตูแต่เขาใช้มือดันประตูเอาไว้และเดินเข้ามาในห้องเธออย่างถือวิสาสะมาทำไมอีกเหมียวมองหน้าเขาอย่างเอาเรื่องทำไมจะมาไม่ได้ในเมื่อห้องนี้เป็นห้องเมียของฉันเขาเดินลอยหน้าลอยตาพร้อมกับทิ้งตัวลงนอนบนเตียงของเธอเธอถึงกับฟึดฟาดด้วยความเสียอารมณ์ออกไปเธอพูดเสียงเข้มพร้อมกับดึงแขนเขาลุกขึ้นแต่เขากลับดึงร่างบางของเธอเข้ามากอดเอาไว้แน่นคิดถึงวสินพูดออกมาอย่างแผ่วเบาเขาพูดตามความรู้สึกของหัวใจ เขาคิดถึงร่างเล็กๆนี้ ไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ตัวอีกที เขาก็โหยหาคนตัวเล็กนี้เหลือเกิน ความรู้สึกนี้มันคืออะไร ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้ รู้สึกกระวนกระวาย ตั้งแต่ไม่ได้เจอเธอ ไม่รู้ว่ามันเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นได้ยังไง ทั้งๆที่เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับเปลว แต่กลับรู้สึกแบบนี้กับเธอ อย่าทำแบบนี้ ถ้าไม่ได้ทำมาจากหัวใจ หยุด หยุดทำร้ายฉันสักที เธอพูดออกมาอย่างเบาๆ มองเขาด้วยสายตาตัดพ้อ แค่นี้เธอยังเจ็บปวดไม่พอหรือไง ฉันไม่ได้ทำร้าย ฉันพูดจริงๆ เขาถอนหายใจออกมาเบาๆ ตอนที่เขาว่าเธออ้วนขึ้น ชายชู้คงจะเลี้ยงดี เหตุการณ์วันนั้นมันวนเวียนอยู่ในหัวเขาตลอด เขาไม่ได้รู้สึกดีเลยสักนิด ที่ว่าเธอแบบนั้น เขากอดเธอแน่นๆ ก่อนที่จะใช้จมูกหอมที่ผมของเธอเบาๆ ถ้าไม่ได้ทำร้าย แล้ววสินนอนกับเปลวทำไม ใจร้ายวสินใจร้าย หลอกเหมียว วสินใจร้าย หลอกเหมียวทำไมว่าจะตัดใจ เธอทุบที่อกของเขาแรงๆ พร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้น ความเข้มแข็งทั้งหมด มันพังทลายลงอีกครั้ง วสินกอดเธอเอาไว้แน่น ไม่อยากจะปล่อยเธอไปไหน เขาอยากจะอยู่กับเธอแบบนี้ตลอดไป ฉันอธิบายได้นะเหมียว เธอคือเมียเพียงคนเดียวของฉันนะ เขาใช้มือปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มของเธอเบาๆ เขาไม่รู้สึกดีเลยสักนิดที่ได้เห็นน้ำตาของเธอ ความรู้สึกของเขามันเปลี่ยนไปแล้ว อธิบายมาสิ เหมียวพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เธออยากได้ยินจากปากเขา ถึงเหตุผลของเขาจะฟังดูแก้ตัว เธอก็อยากจะฟังมันอยู่ดี เสียงโทรศัพท์ของเขา มันแผดร้อง เขาคลายอ้อมกอด พร้อมกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับ ว่าไงเปลว เหมียวถึงกับสะอึก เมื่อได้ยินชื่อนี้ สุดท้ายคนที่สำคัญที่สุดก็คือเปลวสินะ เธอร้องไห้ออกมาอย่างหนักหน่วง พร้อมกับใช้มือปิดปากตัวเอง ไม่ให้เสียงเล็ดลอดออกไป ตอนเย็นไปผับซีซีกันนะ เปลวมีเรื่องสนุกสนุกให้ทำ ได้สิ วสินเอ่ยตอบ พร้อมกับมองคนร่างเล็ก เหมียวลุกขึ้น พร้อมกับเดินเข้าไปในห้องน้ำ เธอไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวของหญิงร้ายชายเลวอีกแล้ว ใจของเธอตอนนี้มันเจ็บ ราวกับถูกกระทืบด้วยเท้าของเขา เธอนั่งลงกับชักโครกแล้วร้องไห้ออกมา ทำไม ทำไมเธอถึงเจ็บเพราะเขาได้ตลอด ทำไมใจดวงนี้มันเจ็บไม่เคยจำ ผ่านไปนานมาก เธอออกมาจากห้องน้ำ ไร้เงาของวสินแล้ว สุดท้าย เธอมันไม่เคยมีความสำคัญเลยสินะ เธอล้มตัวลงนอนบนเตียง พร้อมกับร้องไห้ออกมา แผลในใจกำลังจะดีแล้ว แต่เขาก็เข้ามาซ้ำให้หัวใจมันเจ็บมากกว่าเดิม ภายในผับซีซี วสินนั่งมองเปลวที่เต้นอยู่ ส่วนชุมพลควงสาวยืนอยู่อีกที่หนึ่ง เขามองไปเรื่อยๆ จนมาสะดุดตาชายหญิงคู่หนึ่ง เขาจะไม่สนใจเลย ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เหมียว จับไม้จับมือกับกวิน เขามองภาพนั้นด้วยความโมโห เขาปีตรงเข้าไปหาเธอเลยพร้อมกับกระชากแขนเธอให้ลุกขึ้นว้าย เธอกรีดร้องออกมาอย่างตกใจพร้อมกับมองผู้ชายตรงหน้าปล่อยปล่อยเหมียวกวินเอ่ยเสียงเข้มอารมณ์ของวสินที่กรุ่นโกรธอยู่แล้วยิ่งโกรธมากกว่าเดิมเมื่อได้เห็นท่าทีของกวินเขาดูออกว่ากวินรักเหมียวแน่นอนเขาไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นแน่เขาจะไม่ยอมเสียเธอไปฉันบอกให้เธอเลิกยุ่งกับมันเหมียวหรือเธออยากให้ฉันทำให้มันหายไปจากโลกนี้เขาเพิ่มแรงบีบที่แขนของเธอมากกว่าเดิมจนเธอเบ้หน้าด้วยความเจ็บปวดทำไมต้องเลิกในเมื่อกวินเป็นคนที่รักเหมียวที่สุดและเหมียวก็รักกวินเหมียวไม่มีทางทิ้งคนที่ดีที่สุดแน่นอนเธอไม่มีทางทิ้งเพื่อนที่ดีที่สุดและหวังดีกับเธอมาตลอดมันก็แค่ชายชู้กินของเหลือเดนจากฉันละวะวสินพูดออกมาด้วยความโมโหคำพูดของเขายิ่งทำให้เหมียวโกรธแค้นเคืองเธอมองหน้าเขาด้วยสายตาผิดหวังเจ็บกว่าอะไรทั้งหมดตอนนี้คือได้รับคำดูถูกดูแคลนจากคนที่ตัวเองรักมีเรื่องอะไรกันเปลวเดินเข้ามายืนข้างๆวสินเหมียวมองหน้าเปลวด้วยความแค้นเคืองเธอระเบิดอารมณ์ใส่วสินทันทีแกก็ดีแต่กินของเหลือนั่นแหละไอ้วสินเธอพูดหยาบคายใส่วสินทันทีแล้วไงฉันรักเปลวทำไมฉันต้องสนเธอไม่ต้องมาเผือกวสินสาดอารมณ์ใส่เธอเช่นกันยอมรับว่าแค้นเคืองใจไม่น้อยเมื่อได้เห็นกวินอยู่กับเธอทำไมฉันจะเผือกไม่ได้ในเมื่อฉันเป็นเมียของแกเมียวกัดปากจนเจ็บก่อนที่จะพูดออกมาเธออยากให้เปลวได้รับรู้บ้างว่าเธอกับวสินเกินเลยกันมากขนาดไหนและคนที่กินน้ำใต้ศอกก็คือเปลวกนกเปลวได้แต่มองหน้าเหมียวอย่างงงๆเมียเมียอย่างนั้นหรือเรื่องบ้าอะไรกันนี่มีเรื่องอะไรที่เธอยังไม่รู้อีกเหรอเธอยืนงงอยู่ในดงเป็ดเลยตอนนี้วสินกำมือแน่นคงจะโกรธเหมียวไม่น้อยฉันไม่เคยคิดว่าเธอเป็นเมียเหมียวมองหน้าวสินด้วยสายตาผิดหวังแสดงว่าที่ผ่านมาเธอถูกหลอกกินฟรีมาตลอดสินะ ใจเธอมันบีบรัดจนเจ็บไปหมดเมื่อได้ฟังประโยคที่เขาพูดจบเปลวก็แค่เมียน้อยเปลวมองหน้าเหมียวทันทีเธองงไปหมดอยู่ดีๆก็ได้สถานะเมียน้อยซะงั้นเธอก็แค่ของกินเล่นเหมียวเธอเสนอตัวให้ฉันเองฉันไม่อยากได้เธอเลยเขาพูดออกมาอย่างคนเห็นแก่ตัวเขารู้ตัวว่าเขาพูดแรงแต่เพราะความโกรธทำให้เขาพูดออกไปแบบนั้นแต่คำพูดของเขายิ่งตอกย้ำหัวใจของเหมียวให้เจ็บมากกว่าเดิมวสินวสินต้องการแบบนี้ใช่ไหมได้ได้เลยเหมียวเดินไปที่โต๊ะกับกวินวสินมองเหมียวด้วยความโกรธเปลวได้แต่มองเหมียวกับวสินด้วยความงุนงงต่อให้เหมียวจะด่าว่าเธอขนาดไหนเธอก็ไม่สนหรอกอย่างน้อยครั้งหนึ่งเธอกับเหมียวก็เคยเป็นเพื่อนที่รักกันมาก่อนแค่มาผิดใจกันก็ตอนที่มีเรื่องกับวสินแค่นั้นเองกลับเลยไหมวสินเปลวเอ่ยชวนเพราะรู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์ตรงหน้านี้เต็มทีกลับเลยก็ได้วสินเอ่ยออกมา เขาปลายตามองเมียวที่ยืนร้องไห้โดยมีกวินปลอบใจอยู่ เปลวกับวสินเดินออกมาจากผับจากนั้นก็ขึ้นรถเปลวยังคงข้องใจสงสัยเรื่องวสินกับเหมียวอยู่จะถามก็ไม่กล้าถามเพราะตอนนี้วสินกัดฟันกรอดกรอดไปตลอดทางนี่คือเหตุผลที่เหมียวพูดแขวะเธอตลอดหรือเปล่าเธอได้แต่เก็บความสงสัยนั้นเอาไว้ในใจเธอได้แต่นั่งเงียบๆวสินขับรถด้วยความเร็วสูงจนเธอเกร็งไปหมดทั้งตัวไหวไหมเหมียวกวินเอ่ยปากถามพร้อมกับนั่งลงข้างๆเหมียวเขามองคนร่างเล็กที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นมาเกือบชั่วโมงแล้วเขาพาเธอออกมานั่งอยู่หน้าผับสงสารจับใจแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยรักษาแผลในหัวใจของเธอได้ยังไงเขาพยายามเยียวยาทุกครั้งพอเริ่มดีขึ้นผู้ชายคนนั้นก็กลับมาทำให้คนที่เขารักเจ็บปวดมากกว่าเดิมไหวไหวสิเธอปราดน้ำตาลวกๆในใจของเธอมันเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินไม่ไหวแล้วใจของเธอมันรับไม่ไหวจริงๆเสียงล้อรถเสียดสีกับพื้นถนนพร้อมกับชายที่ลงมาจากรถในมือถือมัจจุราชสีดำอยู่แล้วเล็งไปที่เธอกับกวินทั้งสองมองชายคนนั้นด้วยความตกใจจบตอนที่สิบเก้าค่ะในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่นอย่าลืมกดติดตามนะคะและโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ